ำลังมองหารถกระบะตัวแรง สภาพดี ราคาคุ้มสุดๆ อยู่หรือเปล่า วันนี้เรามีของดีมาแนะนำกับ Ford Ranger สองจุดสอง Double Cab XLT Hi-Rider ปี สองพันยี่สิบสอง รุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์ดุดัน สปอร์ต เท่ทุกมุมมอง ไฟหน้าคมใส กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถ กระจังหน้าสไตล์ SLT ลุคพรีเมียม แถมยังยกสูง Hi-Rider พร้อมลุยแบบเท่ๆ ได้ทุกที่ ภายในกว้างขวาง สะอาดเรียบร้อย เบาะผ้าสีดำสวยหรู ฟังก์ชันครบ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอระบบสัมผัส เชื่อมต่อบลูทูธได้ เครื่องเสียงชัดใส พร้อมใช้งานได้เลย ไม่ต้องแต่งเพิ่ม เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร ประหยัดน้ำมัน แรงแต่เนียนนุ่ม เกียร์ออโต้ ขับสบายทุกเส้นทาง วันนี้เราขายราคาพิเศษเพียง ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นประมาณหลักพันปลายๆเท่านั้น ซื้อรถมือสอง ต้องเลือกร้านที่ไว้ใจได้ คุณภาพดี ราคาคุ้ม นัดดูรถหรือทดลองขับได้ที่ ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย ห้า ตลาดรถกลางคืน เปิดให้บริการทุกวัน สนใจแอดไลน์หรือโทรมาคุยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า สอง ห้า เก้า เก้า สี่ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีค่ะ